มาสวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาลูกค้านะครับไปลองรถนะครับผม ตัวผมจะขับ ศูนย์เก้า Y M T นะครับลูกค้าขับ Tracer นะครับ เท่ากันเลยครับ เท่ากันครับผม body เหมือนกันหมดเลยครับ ต่างกันแค่ระบบ ระบบแท็กระบบความปลอดภัยที่มันสูงขึ้นมีไฟหน้าดีขึ้นมีแจ้งเตือน blind spot อะไรครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปลอง Y M T กัน feeling แรกเลยนะครับความไม่ชินนะครับผมกับ Y M T นะ บอกเลยว่า ไม่ชินจัดๆนะครับ เนี่ยปลายนิ้วสัมผัสนะโคตรดี โอ้โหเกียร์อย่างนุ่มแบบ paddle shift จากมือนะครับ นุ่มมากนะครับแต่ว่าเท้าซ้ายก็อาจจะหาคลัตช์นะอาจจะหาตัวเกียร์นะครับ มันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงสำหรับ feeling แรกๆเนาะ ถ้าใครได้ขี่นะครับจะรู้ว่า มันเป็นรถที่ดีมากๆนะครับผมถอนเกียร์ก็ดันนิ้วโป้งไว้ด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหม อาจจะงงๆเออๆเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่าผมถอนเกียร์ มันหวานมันหวาน โอ้โห มันสบายอย่างนี้นี่เองนะครับ ตบเกียร์ว่างไปก่อน อ่า กุญแจก็เป็น keyless ให้นะครับมีล็อกความเร็วให้นะครับผม จะเปิดล็อกความเร็วให้ดู แต่เกียร์หนึ่งมาจะดูเวอร์ๆหน่อยถ้าคนไม่ขี่ไม่เคยขี่เพราะว่ารถคลัตช์ปกติมันจะต้องปล่อยคลัตช์แล้วรถถึงจะไปแต่ว่านี้มันบิดแล้วมันไปเลยนะ ข้อควรระวังก็คือเวลาที่แบบ ข้อควรระวังก็คือเวลาที่แบบ เราจอดไว้แล้วไม่ได้เข้าเกียร์ว่างไว้นะครับก็ถ้ามีเพื่อนๆมาเบิ้ลคันเร่งอาจจะล้อลอยได้นะครับ วิวดีนะครับวิวดี feeling ดีนะครับสบายตอบโจทย์ในการใช้งานในเมืองนะครับเพราะว่า ไม่มีคลัตช์ให้เราต้องเลียนะครับแต่ว่า รถมันแรงก็ต้องปรับตัวหน่อยนะครับเพราะว่า torque มันค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม ราคาค่าตัว Y M T นะครับก็อยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบให้นะครับ ก็มีซับดาวช่วยอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผม อย่างเช่นคุณมีเงินดาวห้าหมื่นผมก็เสริมให้อีก ห้าหมื่น ก็เป็นแสนหนึ่งนะครับ ความร้อนก็ไม่มีนะครับ อันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะก็ยืนสบายๆนะครับ เต็มสองขา เต็มปลายเท้าทั้งสองข้าง มีความมั่นใจเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดสปอร์ต ถ้าเราจะปรับให้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็กดตัวนี้ดันมาหาตัว นี่อันนี้ก็จะเป็นออโต้แล้วนะ แค่นี้เอง อันนี้ก็คือ manual ออโต้นะครับ แต่ผมอยากขี่ manual นะ จะได้ลองตบเกียร์เองด้วย ให้ดูความ smooth เองด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบไหน ก็ Y M T นะครับ ก็มีให้ทั้งหมดอยู่สามสีนะครับ มีสีดำนะครับผม สีน้ำเงินนะครับ และสีเทานะครับ เทาก็จะเป็นเทาล้อเขียวเนาะ ล้อมิ้นท์นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามา สอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากทดสอบ test รถก็บอกได้นะครับ เปลี่ยนท่อนะ เหมือนแบบ quickshifter นี่นุ่มแน่นอน เพราะว่า paddle shift ของตัวนี้มันเข้าง่ายแบบปลายนิ้วสัมผัสจริงๆนะครับ ไป มันลื่นมากครับ มันลื่นไหลฟุดฟุดฟุดฟัดนะครับ สบายจริงๆนะครับ อันนี้อยู่เกียร์สองนะ ดูนะ จะตบสามนะ นี่เห็นไหม แต่ถ้าความเร็วหรือว่ารอบมันสูงกว่านี้ก็เข้าง่ายนะครับ เนี่ย เข้าง่ายไปนิ้วสัมผัสของจริงนะ ทุกคนลองดูหน้าจอเองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมองทางแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะดูลูกค้าที่มา test กับเรานะครับ ก็จะหันมองกันตลอดนะครับ ว่าเขาขับได้ไหม เขาขับยังไงนะครับ ก็จะปรับความเร็วตามลูกค้านะครับ เราจะไม่มีทางแบบมาขี่ให้ลูกค้าดูว่าเราขี่เร็วขี่แรงนะครับ ก็เอาลูกค้านะครับ เป็นเป็นใหญ่นะครับผม ลูกค้าอยากขี่แบบไหนก็บอกได้เลยนะครับ top speed เท่าไหร่ก็ถ้ามีถนนก็จัดให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดล็อกความเร็วให้ดูนะ อ่า อันนี้คือล็อกความเร็วแล้วนะ เนี่ย ปล่อยละ เห็นไหม สบายๆนะครับ แค่แตะเบรกหน้าก็สามารถหยุดล็อกความเร็วได้แล้วนะครับ ถูกใจพ่อบ้านนะครับผม เพราะว่าคนที่ขี่รถคลัตช์มาแล้วแบบเมื่อยไม่อยากบีบคลัตช์ในเมืองอะไรเงี้ย ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าถ้าขี่ทางไกลต้องบอกเลยนะว่าเขาเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะโต้ลมนะครับ จะเมื่อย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 หน่อยนะครับ แต่ถ้าขี่ในเมืองบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผม สบายๆ อากาศดีๆ อากาศเย็น อากาศเย็นๆนะครับ เพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ศูนย์เก้า นะครับ ขึ้นชื่อว่า Master of Torque แล้วนะครับผม ก็อย่าไปไว้ใจเขานะครับ แต่ความ smooth ของเขาก็ไม่ธรรมดานะ ผมบอกเลยว่าน่าประทับใจนะครับสำหรับ Y M T ยิ่ง ศูนย์เจ็ด ออกมาแล้วนะ ผมอยากลองขี่มากๆนะครับ อยากรู้ว่าเขาจะ feeling เหมือน ศูนย์เก้า หรือเปล่านะครับ จะดึงเหมือนกันไหมยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเชนเกียร์ลงนะ ไปครับ นี่เห็นไหมดูมือผมนะ เนี่ย โอ้โห โคตร smooth อะดูกระแทกให้ดูนะ มานโอ้โห <laughs> โอ้ร้านอาหารสวยมากนะครับ คนที่ไม่เคยขี่ Y M T นะครับ มาก็อาจจะปรับตัวนิดหน่อยนะครับ ถ้าพอได้ขี่สักชั่วโมงหนึ่งแล้วผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขี่ง่ายเหมือนรถออโต้นะครับ ก็ขี่โหมดออโต้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยปรับ manual ที่หลังถ้าแบบเบื่อๆนะครับ ผ่อนไม่แพงนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้เงินออกรถน้อยนะครับผม ได้รถที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ เป็นรถดี ออปชั่นเต็มนะครับผม แต่ตอนออกตัวเนี่ยอาจจะแบบมีตกใจเล็กน้อยนะคนที่ไม่เคยขี่นะอาจจะแบบงงๆพุ่งๆหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะทุกคนปลายนิ้ว โอ้โหโคตรดีอ่ะ มันดีมากๆนะครับมันเอื้ออำนวยมากๆนะครับกับการใช้ชีวิต โคตรนุ่มอ่ะโอ้โห ประทับใจจริงๆ แต่ถ้า รอบต่ำแล้วเรา เกียร์สูงรอบต่ำนะครับก็อาจจะมีแบบความกระตุกของการเข้าเกียร์บ้างนะครับแต่มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับต่อให้เป็นรถคลัตช์หรือว่า Y-AMT มันก็ต้องเจอนะครับผม เพราะมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ดูหน้าจอนะครับผมผมจะใส่เกียร์ถอยๆลงๆขึ้นๆลงๆ ผมไม่ได้ดูนะครับแค่แบบดันนิ้วไปด้านหน้าแค่นี้โป๊ะ ตบเกียร์ก็โป๊ะเนี่ยสบายๆนะครับ ดูนะเนี่ย ดูนะ เห็นไหมนุ่มมากโอ้โห เนียนกริบ ไร้รอยต่อทอเต็มผืน ด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ อ้าว ไม่ใช่ละ ด้วย Y A M T ศูนย์เก้า นั่นไงเนี่ย สบายเกินชีวิต จะมีอะไรสบายกว่านี้อีก แต่ช่วงล่างอาจจะต้องยอม ที แม็ก นะแต่ ความแรงต้องยอม ศูนย์เก้า นะครับ ปีศาจร้ายของจริงนะครับ ศูนย์เก้า เนี่ยถ้าเราถอนลงไปเกียร์สองแล้วแบบ ความเร็วมันต่ำจริงๆเขาก็จะปรับลงไปเกียร์หนึ่งให้เองนะครับ สุดยอดอากาศดีขี่รถออกทริปแบบนี้แบบหวานๆเห็นไหมมันปรับเกียร์หนึ่งเองอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากทดสอบ test drive นะครับก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ไอ ดี Line upextra นะครับผมก็จะพา test แบบนี้นะครับถ้า ใครสนใจอยากลองขับ test กับผมก็ทักมาได้เลยนะ อย่าไปกลัวนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม อ่าหวานหวาน